Shift เนี่ยครับหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยได้ใช้ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
สมมติเราตอนนี้ครับอยู่ในเกียร์ D ในเกียร์ D อยู่นะครับ เราจะปรับเปลี่ยนตบเกียร์
ค่ะ
ฝั่งซ้ายคือลบคือลดเกียร์
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งขวาคือเพิ่มเกียร์บวกเกียร์เนาะ ในกรณีในการปรับเปลี่ยนเกียร์ครับ เราต้องลดเกียร์ลงมาก่อนปึ๊บ ตอนนี้อยู่ใน M8 เห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะคันนี้มันมี 8 เกียร์ ลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
นะครับจนถึงเกียร์3แล้วแล้วก็เหยียบ
ค่ะ เลยนะ
พุ่งเลยครับ แล้วก็ตบปึ๊บ4
ค่ะ โอ้
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แรงมาก
เป็นการเล่นเกียร์เหมือนเกียร์ manual
ค่ะ
ปกติรถเขาจะตัดสินใจในการเข้าเกียร์ให้เอง แต่ตอนนี้เราสามารถมา